พลพรรคนักปรุง HOMECOOK Chapter 16.
นี่คือ Croquettes นะครับที่มาในรสชาติกลิ่นอายสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเป็นเมนูที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอาหารฝรั่งเศสนะครับสูตรนี้มากับเนื้อบดรับประทานเป็นของว่างก็ได้หรือรับประทานเยอะๆก็อิ่มท้องอยู่เหมือนกันนะครับ เอาละครับในกระทะของเรานะครับเดี๋ยวเราจะผัดหอมกับผัดเนื้อนะครับเราใช้เนยนะครับในการผัดพอเนยของเราเริ่มละลายเราใส่หอมใหญ่ลงไปได้เลยครับ เพื่อนๆลองดูนะครับหอมของเราชิ้นไม่ใหญ่มากเราจะผัดให้เขาสุกนะครับพอสุกเนี่ยจะมีลักษณะที่ใสขึ้นใช้เวลาอยู่ประมาณ3นาทีนะครับหลังจากนั้นเนื้อวัวครับสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อวัวนะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เนื้อหมูเนื้อไก่ซีฟู้ดนะครับอย่างปลาหมึกอย่างกุ้งใช้ได้เช่นเดียวกันครับ ปรุงรสตามที่เราต้องการได้เลยนะครับเบสิกแล้วเนี่ยต้องมีเกลือมีพริกไทยนะครับเกลือนี่เยอะนิดนึงได้นะครับเพราะว่าเราต้องปรุงรสเผื่อตัวมันบดของเราด้วยพริกไทยวันนี้พลใช้เป็นพริกไทยขาวนะครับพริกไทยเยอะนิดนึงได้เช่นเดียวกันแล้วอันนี้พลเพิ่มความหอมนะครับลูกจันทร์ป่นครับผมถ้าเผื่อใครอยากจะได้พวกสมุนไพรนะครับผักชีพาสเล่ต้นหอมใส่ได้ครับ เอาละส่วนประกอบของตัวเนื้อของเรานะครับใช้ได้แล้วครับมาดูที่มันฝรั่งนะครับมันฝรั่งเนี่ยเพื่อนๆจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้แล้วค่อยนำไปนึ่งหรือนำไปต้มนะครับแต่ถ้าเผื่อวิธีนั้นเนี่ยมันจะดูดน้ำค่อนข้างเยอะนะครับพลเลือกที่จะนึ่งมันฝรั่งเป็นหัวจะใช้เวลาที่ยาวขึ้นนะครับจะอยู่ที่ประมาณสัก45นาทีถึง50นาทีแต่มันจะไม่ได้ดูดน้ำเข้าไปเหมือนกับการที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับอันนี้ผ่านไปแล้ว45นาทีนะครับเราลองใช้มีดนะครับเทสลงไปนะครับเนี่ยฮะโอ้ยมีดของเรานะครับเข้าไปได้ง่ายทีเดียวมันฝรั่งของเราใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไม่เอาไปล้างผ่านน้ำเพราะว่าถ้าเกิดมันฝรั่งร้อนแล้วเราล้างผ่านน้ำเนี่ยครับมันฝรั่งจะดูดน้ำเข้าไปอีกเราต้องการให้ตัวครอเก็ตของเราเนี่ยนะครับมีลักษณะที่ firm เล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะปอกผิวครับผมเพื่อนๆจะบดแยกก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวพลจะบดรวมลงไปพร้อมกับเนื้อเลยเพราะว่าครอเก็ตของเรานะครับถ้าเผื่อเราชอบให้เนียนเราบดมันฝรั่งข้างนอกแต่ถ้าเผื่อเรามีความรู้สึกว่ามันฝรั่งใหญ่บ้างเล็กบ้างไม่เป็นไรนะครับเราบดลงไปพร้อมกับเนื้อเลยครับโอเคนะครับแล้วก็ใส่ลงไปครับ ก่อนที่เราจะปั้นนะครับเขาต้องเย็นลงก่อน เพื่อนๆจะถ่ายออกมาใส่ภาชนะพักให้เขาเย็นก่อนนะครับหรือจะขึ้นรูปเลยก็ได้เดี๋ยวของพลจะขึ้นรูปไปเลยนะครับชิ้นเท่าไหนก็ได้นะครับแต่สิ่งที่เราอยากได้คือขอให้เป็นชิ้นเท่าๆกัน เสร็จเรียบร้อยพักที่อุณหภูมิห้องก็ได้เพราะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันไม่ใหญ่มากนะครับประมาณ15นาทีก็เย็นลงแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปเตรียมส่วนประกอบของแป้งสาลีไข่ไก่แล้วก็เกล็ดขนมปังครับตอนนี้มันของเรานะครับทำงานง่ายขึ้นเยอะเพราะว่าเย็นลงแล้วนะครับเราก็กดให้แน่นๆนิดนึงอยากจะปั้นเป็นวงรีวงกลมอะไรได้หมดเลยอันนี้พลปั้นเป็นแบบเป็นทรงรีนะครับ พลใช้ไข่ไก่2ฟองนะครับเราจะชุบทั้งหมด2รอบด้วยกันนะครับการชุบของเราก็คือแป้งสาลีนะครับไข่ไก่แล้วก็เกล็ดขนมปังขอแป้งส่วนเกินออกนะครับแป้งเยอะเกินไปนะครับเวลาที่เราไปชุบไข่เนี่ยไข่มันมีน้ำหนักนะครับแป้งส่วนเกินก็จะหลุดออกไปพร้อมกับไข่ดังนั้นเราต้องเคาะออก เอาละหมดหน้าที่ของแป้งสาลีแล้วนะครับ step ต่อมานะครับไข่ไก่ครับชุบไข่ไก่เสร็จแล้วนะครับปุ๊บหยอดลงไปในเกล็ดขนมปังนะครับหยอดลงไปบนเกล็ดขนมปังเสร็จแล้วนำออกมาพักครับนั่นคือรอบแรกของเรา รอบแรกเสร็จแล้วนะครับนี่ฮะรอบ2ครับชุบไข่ลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครอเก็ตของเรานะครับพร้อมทอดแล้วครับ เอาละเวลาที่เราทอดของนะครับไม่แนะนำนะครับว่าทอดเสร็จออกมาแล้วทานเลยเราจะพักให้เขาเนี่ยคลายความร้อนเล็กน้อยเวลาที่เขาอยู่บนตะแกรงนะครับพักให้เย็นลงแล้วก็อากาศเข้าได้โดยรอบนะครับเกล็ดขนมปังเขาจะกรอบขึ้นด้วยครับ ด้านนอกก็จะกรอบๆแบบนี้นะครับเนี่ยฮะด้านในนะครับก็จะนุ่มๆแบบนี้นะครับเสิร์ฟเราก็เสิร์ฟกับซอสทงคัตสึนะครับ กรอบนอกนุ่มในแถมเมนูนี้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆชุบเกล็ดขนมปังแล้วใครทานไม่หมดนะครับอย่าเพิ่งลงทอดแช่แข็งไปได้เลยครับนะฮะพอจะทอดเนี่ยก็เอามาทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องสัก10 นาทีแล้วค่อยเอาไปทอดนะครับเรียกว่าเป็นเมนูฝรั่งเศสนะครับในรูปแบบของคนญี่ปุ่นเขาทานกันนะครับทานกับซอสทงคัตสึ ทำไม่ยากอร่อยด้วยลองทำกันดูครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ